สวัสดีครับพี่น้องสายบิน สายว่าว สายจวดจวดจวดครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับ ตุลาคม 2567 นะครับ นี่ครับ มาดูว่าวตัวใหม่ของเฮานะครับ 155 เซน จุฬานาลมโชยครับ เราเซ็ตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูครับ 155 เซนจุฬานะครับ ยังบ่ทันได้ติดผ้าร่ม นี่ จะขึ้นสู่ท้องฟ้าในฤดูกาลของปีนี้นะครับ ติดมัดเรียบร้อยนะครับ มัดเรียบร้อย แต่ว่ายังบ่ทันได้ติดผ้าร่ม ผ้าร่มมายังบ่ทันได้ถึงครับ มื้อนี้อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศกำลังจะเริ่มเข้าหน้าหนาว คาดว่าน่าจะมีลมมานะ ดูตามตารางพยากรณ์อากาศ ไม่รู้จะมาแรงขนาดไหน มื้อแลงจะได้จวดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวตัวเดิมของปีที่แล้วนะครับ ที่เขาเก็บไว้ มันมีอยู่สามตัวนะครับ โอ้ อยู่ในโรงเก็บของ ตั้งแต่เก็บไว้ปีที่แล้ว บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อเลย บ่รู้ว่าปลวกขึ้นหรือบ่นะ อันนี้ก็ปลวกขึ้นจนหมดเลยเนี่ย ไม้ก็ดอกหมดละ หลังคาคือไปหมดแล้วนะครับ เก็บไว้ตรงนี้นะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม กระดาษปิดไว้อยู่ เอากล่องลังทับไว้ ตัวแรก 140 เดี๋ยวเอาลงไปไว้ เดี๋ยวทำความสะอาดครับ ตัวนี้ 150 เซน สีแดง สภาพโอเคอยู่แต่ฝุ่น ตัวนี้ 140 เซน สั่งไม้มาจากจารย์ต๋อง
Wow.
จารย์ต๋อง พู้นโคราช จุฬาเหินฟ้า เอามามัดสามตัวครับปีนี้ สามทหารเสือ รอลมขึ้นจวดเหมือนเดิมครับ สำหรับปี 2567 นะครับ กำลังจะใกล้ออกพรรษาแล้ว โอเคครับผม